สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ Bewon Lighting นะครับ วันนี้เราจะมาพบกับสินค้าชิ้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็น ไขควงเช็คไฟนะครับ ปลายแม่เหล็กนะครับของ Bewon นะครับ รุ่นใหม่นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูข้างในนะครับ ภายในกล่องก็จะมีสามสิบอันนะครับ จะมีสองสีนะครับ สีดำแล้วก็ สีส้มนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นทองเหลืองนะครับ ตัววัสดุนะครับก็จะเป็นฉนวนกันไฟอย่างดีเลยนะครับ ส่วน ปลายตรงนี้นะครับจะแข็งแรงพิเศษนะครับ เป็นปลายแม่เหล็กด้วยนะครับ เวลาขันน็อตตัวเล็กๆนะครับหรือว่าน็อตหลุดร่วงลงไปนะครับเราก็สามารถจิ้มแล้วยกขึ้นมาได้นะครับ การใช้งานนะครับ ใช้ขันกับแจ็ค ดี ซี หรือว่า เตาต่อสายนะครับ หรือว่า terminal ต่อสายนะครับ แผง ต่อสายที่เป็นรุ่นขันน็อตนะครับ เดี๋ยวเราลองเช็คไฟกันดูนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ สังเกตมีแสงไฟขึ้นมานะครับ นี่นะครับ จิ้มดูไม่มีไฟนะครับ จิ้มข้างบนมีไฟนะครับ อ่านี่นะครับ แล้วเรามาดู ว่าแม่เหล็กจริงหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ สามารถดูดน็อตตัวเล็กๆขึ้นมาได้นะครับ สำหรับท่านใดนะครับ สนใจไขควงเช็คไฟปลายแม่เหล็กนะครับ ยี่ห้อ Bewon นะครับ สามารถเลือกซื้อเลือกหาได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่าย Bewon ทั่วประเทศนะครับ พบกับสินค้าดีๆได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ